ขายาปินินพินทติและเสสุปีนินพินทติชีวหาวิญญาณนปีนินพินทติชีวหาสัมผัสเสปีนินพินทติยำปิทางชีวหาสัมผัสสัพปจายาอุปชาติเทวายตังสุขขังวาทุขังวาอาทุมะขามาสุขขังวาตาสมิงปิงนินพินทติกายาสัมิงปิงนินพินทติโหทัพเพสุปินินพินทติกายาวิญญาณนปีนินพินทติ กายะสัมผัสเสป,ปีนินพินทติยำปิดทางกายะสัมผัสสัปปะยาอุปชาติเวทาทังสุขขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขขังวาตาสมิงปิงนินพินทปิมานาสมิงปินินพินทติทมเมสุปินินพินทติมโนวิญญาเนปินินพินทติมโนสัมผัสเสปินินพินทติยำไปทางมโนสัมผัสจปัญจยาอุปชา เวาทวายตังสุขขังวาทุกขังวาอะทุกลมะสุขขังวาตัสมิงปินินพินทตินินพินทังวีราชติวีราาาคาวีมุจติวีมุตตัสมิงวีมุตตามีติยานางโหงติคีนาชาติวุสิตังพะระหามาจะลิยังกตังกะลิกาลานียังนาปลาลังอิหตาญาติ ประชาาติติอิธามาโวจพระควาอัต,ตมนาเตภิกขูภควันโตภาสิตังอภินันทุงอิสมมินจะปะเนเวยากรานสมิงยัญยามเนตาสะภิกขูสหสะ,สะสะอนุปาทายะอาสะเวหิจินตานิวิมูจิงสุติ เอวังเมสุตังเอกลางสมยังพักขาวาพารานาสียงวิหารติอิสิปตเนมิคาทเยตัลโลโขพักเขวาปัจจาวัคีเยพิคุอามันเตสิลูปังพิขเวอนัตาลูปัจจะหิทางพิขเวอัตะอะพะวิสัยนิยังทางลูปังอภาทยาสังวันเตยัสลับเพทาจารูเปเอวังเมลูปังหงตูเอวังเมลูปัง มาอโหสิติยสมาจากโหพิคเวลูปังอานันตาตาสมาลูปังอภาทา,ายะสังวันตตินะจะลาภติลูเปเอวังเมลูปังโหตูเอวังเมลูปังมาอโหสิติเวทนาอนันตาเวทนาจะหิทางพิขเวอ,อนันตาอภาวิสะนายทางเวทนาอภาทา,ายะสังวันเตนยะลาภเถจะเวทนา,นานายะเอวังเม เวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหติอโหสิติยาสมาจะโขภิเวเวทนาอนันตาตัสมาเวทนาภาราทายะสังวันตินะจะลาภาติเวทนายาเอวัเมเวทนาโหตูเอวัเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตลาสัญญาจะหิทางภิเวอันตาอภาวิสานะยีทางสัญญาอภทายาสังวันเตยะลาภเพศะ จากสัญญายาเอวามสัญญาโหตุเอวามสัญญามาอโหสิติยสมาจากโผพิคเวสัญญาอนาตาจตสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตินะจัลาภติสัญญาญาเอวามสัญญาโหตุเอวามสัญญามาอโหสิติสังฆราอนันตาสังฆราจากหิทางพิขเวอันตาอภวิสังสุนายทางสังฆราอภาทายะสังวันเตยุงลับเพ ลับเพะจะสังคาเลสุเอวามเมสังฆราโหนตุเอวามเมสังฆรามาอเหสุติยัสมาจะโขพิฆเวสังฆราอนันตาตสมาสังฆราอภาทายะสังวันตตินาจาราผาติสังคาเลสุเอวามเมสังฆราหนตุเอวามเมสังฆรามาอเหสุติวิญญาณังอนันตาวิญญาณนั้นจะหิทางพิฆเวอนตาอภาวิสะนะ ทางวิญญาณังพราทยะสั่งวันเตยยาลัเพธจะวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหดตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยักษมาจากโหพิขเววิญญาณังอนันตาตัสมาวิญญาณังพราทยะสั่งวันตตินะจะลทับลาพติวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิงมาจัดทะพิขเวลูปังนิจจังอะ ว่าอนิจังวาติอนิจังพันเตยามปนานิจังถูกขังวาตังสุขขังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังปลานิมามาทำมังกาลังนุตังสัมมะนุปสีตุงเอตังมะมะเอโสหามาสมีเอโสเมตัตานิโนเหตังพันเตตังกิงมัจจะถภิกขเวเวทนานิจาว่าอณิจาวาติสะอนิจาพันเต ยมปนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังการังโนตังสมานุปัสีตุงเอตังมามาเอโสหามาสมีเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันจะถาพิคเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติจะอินิจพันเตยมปนานิจังสุทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวะละลินามะธรรมังกัลลังนุตังสมานุปสิตุงเอตังมามะเอโสหามสมีเอโสเมอตตาติโนเห่ตังพันเตตังกิงมันจัดหาพิกเวสังฆา,า,านิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเป ยัมปานานีจังทุกขงังวิปลีนามธรรมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมามะอเสโหอ,อเสอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิมมันจะถาพิกเววิญญาณนางนินจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานีจังทุกขงังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานจังทุกขัง วิปะลินามะธรรมังการังน,นุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเตตัสมาหิตัสมาติหะพิกเวยังกินจิลูปังอติตานะขาตะาปะจุปนังอัชันตังวาพาหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทุ ยันทูเลสันติเกวาสัพพังลูปังเนตังมะมะเนโสหะมาสมีณะเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมปัจยายะสัพธรรมพังยากาจิเวทานาอตีตานะขตาปจุปนาอชตาวาภาหทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวาเย ยาทูเลสันติกเกวาสัาพเวทนาเนตัม,มะมะเนโสหามัสมมนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสำม,มัตปัจญย,ยะทัทถะะทัทถะพังยาตาจิสัญญาอตีตานคตะปจ,จุปนาอชชาตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทูเลสันติกเกวา สภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหานัสมีนะเมโสอัตาติเอวะเมตังยถาภูตัง,ตงสัมมันปัญญายะทัพทพังเยเกยจีสังคลาอติตานาคลาปจ,จุปนาอาชาตาวาภิหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาะวาปนิตาวายเยทูเลสันติเกวาสเพสังคลาเนตังมะมะเนโสหามัสสมีนะ เมสุงอาตาติเอวะเมตังยาถาภูตังสัม,มปัญญายะทัทธังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตะปัจจุปันางอาชตังวาพหิทาวาโอลาลิกลงังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวาัานทูเลสันติเกาวาสัพังวิญญาณังเนตังมะมะเนสหามัสมินะ เมโสอัตาติเอวะเมตยยถาภูตังสมัปัญญาะทัทัพังเอวังปัสสามพิขเวสุตวาอริยาสาวโกลูปัสมีปีนินพินทติเวทานายปินินพินทติสัญญาญาปินินพินทติสังคาเลสุปินินพินทติวิญญาณสมิงปีนินพินทตินินพินทังวิราชาติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานาโหติ คีนาชาติวิสุตังพะระหมามะจาริยะจาริยังกตงกะระนียังนาปรังอิทาตายาติปชานาติติอิทามาโวจะพังควาอันตามนาปะจะวาคิยาพิคูภะวันโตภาษิตังอิพีนันทุงอิสมิจปะปนาเวยากะลานัสมิงพัญญามาเนปะจะวิขิยานางพิคูนางอน,นุปทายะ อาสาเวหิจิตตานิวิมูจิงสุติเอวามเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหะลติกปิลาว,วัฑุสมิมหาวเดมหาตาภิกขุสังเคนะสันทิปจ,จามันเตหิภิกขุสัตเตหิสัเพเหวะอรหลัทเตหิสหหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภูเย,ย,เยนะสันนิปติตาหุนติภควาตังทัศนายะภิกขุสังคันจะอันทโคตจตูนางสุทธาว วาสากายิการนางเทวนางเอตทฐโหติอะทังโผพะควาจากเกสุวิหารตีกะปีลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสันธีปจามันเตหิพิคุสตเตหสิสเพเหวะอรหัเตหิสหะหิจาโลกะทาตุหิเทวตาเยปูยเยนะสันนิปติตาโหติพขาวตังทัศนายาพิคุสังคันจะยานูนามายามปีเยนพาพขาวเตนูประสังกเมยามา อุปสรรคก็มีตาว,วาภะควันโตเสติเกปันเจกะคาทายพาเสยยามาติอัฐโคตาเทวตา,วตาเสยยะถาปีนามาพละวาปุริโสสัมมาชิตตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหัง,ส,ส,ง,หงสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุดทาวาเสสุเทเวสุอัตตาลคิตาภะควันโตปุระโตปตุหลังสุอัฐโคตาเทวตาภะควันตัตตงอภิวาเทวตา เอกมันตังอทังสูเอกมันตังทิตาโขเอกะเทวตาพระวันโตสันติเกอีหมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวะกายาสมาคตาอาคาตมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัตโขอัปาราเทวตาพระวันโตสันติเกอีหมังคาถังอภาสิตตตะละ พิฆวโวสมาธาหังสูจิตตังอัตโนโอุชุกะมะกลังสูสาระทีวะเนตานิขะเหตวะอินทารียานิลักขันติปฏิภาติอตัอตโขอัปปะลาเทวาตาพระควนันโตสันติเกอีมังค่าถางอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปรีขังอินทคีรังโอหะจามะเนชาเตจารันติสุดทาวิมาลราจังขุมมาตาสุดทันตาสุสุดนาคาติอัตโขอัปปะลาเทวาตาพระควนันโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิีเยเกจิพุทธังสระนังคาตาเสนาเตคมิสันติอภายาัยะภูหมิงปหาย,ยามานุสังเทหังเทวากายังปริภุเรสติติอตโขพะกวาพิคูอามันเตสีเยกุเยนาพิคเวทาสาสุโลกาทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายาพิคูสังคันจะเยปิเตพิคเวอะเหสุอาติตามัทนานัรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพะควันตานางเอปามะลปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยยะธาปิมายหังเอตาลหิเยปีเตภิกเวภวิสันตินอานาตาคาอนาคตตมะธานางอราระหตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพะควันตานางเอตาปลรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยยะธาปีมายหังเอตาลหิอาจิกีสามีภิกเเวเวทาวากายานางนามานิกิตติอิสามิ พิฆเวเทวกญญายานางนามานิเทศีสามีพิขเวเทวกญญายานางนามานิตั้งสุนาถาสาธุกางมณะสิกะโลทะภาศีสามีตีเอวันพันเตติโคเตพิคูพระวันโตปจ,จัตโสสุงพระวาเอตัทาวจัสี่โลกะมนุกะสามียาถาภูมาิตาตทาสิตาเยสิตาคีริขพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหวะสรีนาโลมาหังสาภิ สัมพุธโนโอทะตามนาสาสุทธาวิปัสสนาวนลาพินโยปัจ,จัตเตยตวาวเนกปิลาวะเวตัตัวอมันติยิสัตาสาวเกศส,สเสนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิาโวเตจะอาตปามกะลูสุตวาพุทธาสาศาสนาเตสป,ปาตะตุระหุยานาังอมานุสานะทัศนังอเปเกส,สตามทาทักุง สหัสสังอัฏฐาสตาลิงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทาสุอเปเกนะทามัทขุงธิพาสัพพาภุพาอหงแตจัพพังอภิญญายะวาวะคิตวานาจักภูมาตโตอามันติยิสัทฐาสาวเกศาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชาาถาภิกขโวเตโวหังกิตายิสามิคีลาหิอนุปุพาโส